สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะผมก็เดี๋ยวบอกก่อนนะทุกคนอาจจะตกใจเสียงพี่แก้วนะคะพี่แก้วตอนนี้คือไม่สบายนะคะผมก็เสียงจะเปลี่ยนไปเนาะก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะผมตอนนี้นะคะฟรีฟายนะคะมีกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะผมคาดว่าน่าจะเป็นภายในสัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย โอเคค่ะผมเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะชิ้นแรกนั่นคือเคียวนะครับผมหลายคนชอบบูลลี่ว่าเคียวนะครับผม แก้วเป็นคนพูดไม่ค่อยชัดนะครับผมเป็นเคียวนะคะเป็นเคียวสนุกไปกับเสียงเพลงนะครับผมนี่ก็จะเป็นอะไรล่ะครับบอกมีเสียงเพลงอ๋อแสดงหน้าล็อบบี้ได้เช่นเดิมนะครับผมนี่โอเคมันก็จะออกแนวแบบว่า โอ้ยสวยนะปลายเคียวมีแบบแสงแบบระยิบระยับเหมือนไฟเย็นเลยทุกคนค่ะ อันนี้สวยอยู่นะครับผมแสงดีนะคะแล้วก็ต่อมานะครับผมนั่นคือชุดเซตยากูซ่านะครับผมเซตยากูซ่าจะกลับมาแล้วนะทุกคนใครที่รอนะครับผมใครชอบแบบกางเกงยากูซ่านะคะรอบนี้จะกลับมาแล้วมาทั้งชายและก็มาทั้งหญิงเลยนะครับผมนี่บอกเลยว่ากางเกงตัวนี้เป็นตัวที่ยอดฮิตอีกตัวหนึ่งที่หลายคนรอเลยใครไม่มีเนี่ยเตรียมเพชรรอได้เลยนะครับผมกลับมาแน่นอนนะครับผมและก็อันนี้นะคะจะเป็นชุดใหม่นะครับผมก็ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงไหมเดี๋ยวพี่แกลองคลิกให้ดูสิ ใช่อ๋อได้ทั้งชายและหญิงนะครับผมสำหรับชุดนี้นะเท่มากๆเลยนะครับผมเป็นแบบว่าออกแนวแบบ เขาเรียกอะไรนะสาวแบบสาวลุยๆถ้าเป็นผู้ก็ผู้แบบแมนๆแบบเท่ๆอะไรเงี้ยคือรองเท้าก็เท่กางเกงนี่คือน่ารักมากนะคือรายละเอียดกางเกงคือน่ารักมากกางเกงพี่พูดไม่ซัดนะ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมชุดต่อไปนะคะก็ตัวนี้เหมือนกันเนาะ เป็นเซตเหมือนกันนะคะแต่รอบนี้จะเป็นในส่วนของขาสั้นนะคะเป็นฮูดเนาะรอบนี้เน้นฮูดมากๆเลยนะคะรองเท้าก็จะดูสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะได้ทั้งชายและหญิงเหมือนกันนะครับผมนี่รอบนี้มาคุ้มนะทุกคนมา1ชุดเนี่ยได้ทั้งชายและหญิงพร้อมๆกันเลยนะคะแต่ว่าไปลุ้นเอานะว่ามาในกิจกรรมอะไรนะครับผมและก็อันนี้เป็นตัวละครเนาะชื่อลูน่านะครับผมเพิ่มอัตรานะคะในการยิงไปไหนแล้วล่ะฮัลโหล <laughs> อ่ะเพิ่มอัตราการยิงและหากโจมตีถูกศัตรูจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะคะผมลูน่าคือผู้นำความสามารถพิเศษนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครใหม่นะครับผมคิดว่า อาจจะมาในเวอร์ชั่นของแบบพวก เติมเพชรเติมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะก็ลุ้นเอาละกันนะครับผมแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งชุดนะครับผมเอ๊ะนี่เป็นตัวละครเหมือนกันไหม เปิดเพื่อรับตัวละครลูน่าอ๋อเป็นชุดของเขาเหรอ อ๋อเป็นชุดของเจ้าตัวละครลูน่าใช่ไหม ก็จะมีเสื้อนะครับผมรองเท้ากางเกงนะครับผมแล้วก็ทรงผมนะฮะใครชอบก็ มันเป็นเหมือนมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนชุดแพ็คอะทุกคนเป็นชุดของแพ็คเซตตัวละครเขานั่นแหละ ของลูน่านะครับผมนี่ โอเค ทุกคนค่ะอยากรู้ว่าอะไรนะครับผมมาในกิจกรรมอะไรแล้วก็หมดกี่เพชรนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกด เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะคะผมดูสิไม่สบายขนาดไหนต้องลุกขึ้นมานั่งรีวิวให้น้องเนี่ย ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะผมเป็นกำลังใจให้กันนะคะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับ
On a show, she's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.